ในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำเสนอ Resource Pack ทั้งหมด สิบแปด อัน ที่จะทำให้เกมของคุณนั้นเนี่ยน่าเล่นมากยิ่งขึ้น จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ Resource Pack ตัวที่ หนึ่ง กับ Crops ทรี ดี ที่เปลี่ยนผลผลิตของคุณเนี่ยให้ดูสวย น่าเก็บยิ่งขึ้น แน่นอนว่ามีพืชทุกๆอัน บางอันเนี่ยก็จะแค่ดู สาม ดี ขึ้น รวมถึงดอกไม้เนี่ยที่หน้าตาก็เปลี่ยนไป อันนี้เนี่ยสวยมากๆ ผมเองเนี่ยก็มักจะใช้อันนี้เวลาเล่น ต่อกันกับอันที่สอง Cubic Sun and Moon ที่อันนี้เนี่ยจะทำให้พระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยมีหน้าตาแบบนี้ หรือก็คือ สาม ดี แบบโคตรเหลี่ยมนั่นเอง ต่อมากับอันที่สาม Stay True Resource Pack อันนี้เนี่ยสวยมากๆ และยังคงความเป็นวานิลาอยู่ คือถ้าใครที่เบื่อเนี่ยหรือไม่ได้ใช้ Resource Pack ผมก็แนะนำอันนี้เลย เพราะไม่ได้เปลี่ยนจนเวอร์ แถมสวยมากๆ และอีกหนึ่งข้อดีเนี่ยคือบล็อกมันจะมี texture ที่เชื่อมกัน ไปกันต่อกับอันที่สี่ Fantasy Ore อันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนให้แร่เป็นแบบ สาม ดี ที่สวยขึ้นแถมผมว่ามันมองหาแร่ง่ายขึ้นด้วยนะ หลักๆก็มีประมาณนี้นี่แหละ Resource Pack ตัวที่ห้า Fancy Bed ลวดลายต่างๆเนี่ยที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเตียงแต่ละสี และใช่ครับมันมีทุกสี เพราะงั้นชอบลายไหนหรือสีไหนเนี่ยก็ไปเลือกกันเอาเลย ลายทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ต่อกันกับตัวที่หก Fresh Move อันนี้เนี่ยผมพูดไปค่อนข้างบ่อย แต่มันเพิ่มแอนิเมชันการขยับตาเข้ามา แต่ก็ต้องไปปรับแต่ง skin เพิ่ม ก็ไปหาดูกันเองนะทุกคน แล้วก็ยังเพิ่มแอนิเมชันตัวละครเข้ามานิดๆหน่อยๆ ต่อกันกับ Resource Pack ตัวที่เจ็ด Simple Grass Flower ที่จะทำให้พื้นหญ้าเนี่ยมีพวกดอกไม้หรือก้อนหินเพิ่มเข้ามา ก็นะมันก็ค่อนข้างสวยแหละผมว่า แล้วก็จะมีใน biome อื่นๆ รวมถึงในนรกด้วย ต่อกันกับตัวที่แปด Little Squid อันนี้มันคือแค่น่ารักเลยจริงๆ คือมันเปลี่ยนหน้าตาของปลาหมึก ทำไงได้ทุกคนคือหน้าตาแบบเก่าเนี่ยมันโคตรน่าเกลียดเลย อันต่อไปอันที่เก้า Detail Animation กับการเพิ่ม Animation ของตัวละครเข้ามา มีเข้ามาหลาย Animation มากๆ ดูได้จาก footage ที่ขึ้นขณะที่ผมพูดอยู่ และที่ผมชอบมากเลยคือเวลาเรากดย่องแล้วส่ายหน้าไปมาเนี่ย ตัวละครเรามันจะดุกดิกดุกดิกไปมา ต่อไปกับ Resource Pack ตัวที่สิบ Human Era Villager ที่ทำให้ เอ็น พี ซี เนี่ยมีหน้าตาที่มันค่อยน่ามองขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีทั้งชายและหญิง และชุดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตาม biome พวก Pillager เนี่ยก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกัน และก่อนจะไปกันกับตัวที่สิบเอ็ด ผมกำลังทำช่องใหม่ขึ้นมาไว้ cast เกมหรือเล่นเกมอื่นๆ สามารถไปกดติดตามกันไว้ก่อนได้ โดยการไปที่หน้า YouTube ของผม แล้วเลื่อนลงมาจนเจอเข้ากับช่อง Dark Red ก็ตามนั้นแหละครับ ยังไม่มีคลิป แต่เดี๋ยวมันก็ถ้าจะมาก็มาเองนั่นแหละ งั้นไปกันต่อกับตัวที่สิบเอ็ด กับ Extended Illumina ที่อันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนคบเพลิงและโคมไฟในมือเราเนี่ยให้มันเป็นแบบ สาม ดี ไม่รู้คนอื่นนะ แต่ผมเนี่ยชอบถือโคมไฟไปมาในมือซ้าย ต่อกับอันที่สิบสอง A Little Axolotl and Friend อันนี้เนี่ยจะทำให้ถังต่างๆเนี่ยเราเป็นแบบ สาม ดี และสิ่งที่น่ารักสุดๆก็คือน้อง Axolotl เนี่ยที่จะขยับไปมาได้ อาจจะไม่ได้ smooth เหมือนของ Bedrock แต่ก็นะพอแทงกันได้ ต่อไปกับอันที่สิบสาม Realistic Light Source ที่อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับอันที่สิบเอ็ด แต่อันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนหน้าตาของมันด้วย ทั้งคบเพลิงหรือโคมไฟที่มีเทียนอยู่ข้างใน Resource ตัวที่ สิบสี่ กับ Fat Cat ที่อันนี้เนี่ยแค่ทำให้น้องแมวเนี่ยมันดูอ้วนกลมขึ้น เอาง่ายๆคือมันน่ารักขึ้นสุดๆ ไม่ต้องมีเหตุผลไปมากกว่านี้แล้ว ต่อกันกับตัวที่ สิบห้า Fancy Crop อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวแรก แต่ว่าจะดูสวยและละเอียดกว่า เพราะงั้นก็ไปลองเลือกกันดูว่าอยากใช้แบบไหน Resource ตัวที่ สิบหก Fresh Animation ที่อันนี้เนี่ยโคตรดี เป็นอีกหนึ่ง Resource Pack ที่ดีมากๆ เพราะมันจะทำให้ม็อบต่างๆภายในเกมเนี่ยมีแอนิเมชันที่ดีขึ้น เลยจะทำให้เกมของคุณเนี่ยดูมีชีวิตขึ้นเยอะเลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยว่าต้องมี อันต่อไปกับ Jersey Boys Better Leaf ที่ใบไม้เนี่ยจะดูสวยขึ้นจากการที่มีใบใบ แต่อันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่คอมไม่ดีมาก แต่ก็ลองดูก่อนนะว่าไหวกันไหม แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายกับ Trim Immersive Interface ทำให้หน้าจอ Interface เนี่ยมีลวดลายที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันดูดีขึ้นโคตรเยอะ น่าจะมีครบเลยตามที่เห็นอยู่ตอนนี้ ก็ครบกันแล้วกับ Resource Pack ทั้ง สิบแปด ตัว คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลย ถ้าชอบเนี่ยก็กด sub กดไลค์กันให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝันดีครับทุกคน